สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราจะได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน จากพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 13 ข้อที่ 27 ถึง 33 กล่าวว่า เขาทั้งหลายได้เล่าให้โมเสสฟังว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ไปถึงแผ่นดิน ซึ่งท่านใช้ไป มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ที่นั่นจริง และนี่เป็นผลไม้ของเมืองนั้น แต่คนที่อยู่ในเมืองนั้นมีกำลังมาก และเมืองของเขาก็ใหญ่โตมีกำแพงล้อมรอบ นอกจากนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายยังเห็นคนอานักที่นั่นด้วย คนอามาเลกอยู่ในแผ่นดินเนเกบ คนฮิตไท คนเยบูส และคนอโมไรต์อยู่บนภูเขา คนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเล และตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดน แต่คาเล็บได้ให้คนทั้งปวงเงียบต่อหน้าโมเสสกล่าวว่า ให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้น เพราะพวกเรามีกำลังสามารถที่จะเอาชัยชนะได้ ฝ่ายคนทั้งปวงที่ขึ้นไปสอดแนมด้วยกันกล่าวว่า เราไม่สามารถสู้คนเหล่านั้นได้ เพราะเขามีกำลังมากกว่าเรา และเขาได้กล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่เขาได้ไปสอดแนมมา เล่าให้คนอิสราเอลฟังว่า แผ่นดินที่เราได้ไปสืบดูตลอดแล้วนั้น เป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองที่เราเห็นเป็นคนรูปร่างใหญ่โต ที่นั่นเราเห็นคนเนฟิล คนอานาคผู้มาจากคนเนฟิล ในสายตาของเรา เราเหมือนเป็นตั๊กแตงโม ในสายตาของเขาก็เหมือนกัน วันนี้อยากจะมาใคร่ครวญพระคำตอนนี้ในหัวข้อที่บอกว่า พลังของการพูด หากว่าเราได้สังเกตการพูดในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราจะเห็นว่าการพูดนั้นมีผลตามมา พลังนั้นเป็นผลที่ตามมาในแง่บวกหรือแง่ลบ หากว่าเราพูดในแง่บวกก็จะมีพลังออกมาในทางที่ดี หากว่าพูดในแง่ลบ พลังนั้นก็ส่งออกมาในทางที่ไม่ดี ฉะนั้นเราจะพูดอย่างไรให้สร้างสรรค์ จะพูดอย่างไรด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เราสามารถเลือกทิศทางที่เราอยากให้เป็นไปว่า เราต้องการจะพูดแล้วให้ดีขึ้นหรือแย่ลง หรือว่าเราจะพูดแล้วอยู่ด้วยกันอย่างสงบ หรือพูดแล้วเกิดการแตกแยก เราพูดแล้วเราก็เถียงชนะทุกครั้ง แต่จากนั้นก็ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ หรือว่าเราพูดแล้วเป็นการบั่นทอนกำลังใจ หรือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจขึ้น เพราะฉะนั้น การพูดนั้นมีพลัง เราสามารถเลือกว่าทิศทางที่อยากให้เป็นไปนั้นเป็นยังไง จากพระคัมภีร์ตอนนี้ เป็นพระวจนะที่พูดถึงการที่โมเสสได้ส่งคนสอดแนม 12 คนออกไปสำรวจที่คานาอัน เพื่อไปสำรวจดูว่า จุดอ่อนของกำแพงเมืองของเขาหรือกองทัพของเขาเป็นอย่างไร เพื่อจะได้เตรียมพร้อมในการที่จะโจมตี แต่ว่ามีผู้สอดแนม10คนที่ได้พูดในสิ่งที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัว เขาพูดถึงความกลัว พูดถึงความวิตกกังวล พูดถึงความสงสัย คำพูดเหล่านั้นพูดออกมาส่งต่อให้ประชาชน โดยไม่ได้คิดถึงผลตอบสนองที่จะตามมากับประชาชน เขาพูดโดยไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์ เขาได้พูดถึงสิ่งที่เขารู้สึก และที่เขาเห็น แต่พูดด้วยมุมมองในด้านลบ ผลที่ตามมามันเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ ทำให้ประชาชนเริ่มท้อแท้ เริ่มบ่นต่อว่า เริ่มเกิดการกบฏจากโมเสส เพื่อจะยึดอำนาจจากโมเสส แล้วก็เลือกคนนำคนใหม่ แล้วก็นำเขากลับไปอียิปต์อีกครั้งหนึ่ง คนสอดแนมทั้ง10คนนี้พูดโดยไม่คิดว่า จะเกิดผลลัพธ์อะไร แล้วผลลัพธ์นั้นก็เป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลย เพราะว่าเขาพูดโดยไม่ใช้สติปัญญา สุดท้ายคนอิสราเอลก็ขวัญเสียไปหมด แต่ตรงข้ามกับคาเล็บและโยชูวา เขาสองคนก็ไปสอดแนมร่วมกับ10คนนั้น เขาเห็นสิ่งเดียวกับที่10คนนั้นเห็น แต่เขามองด้วยมุมมองที่ถูกต้อง ด้วยมุมมองด้านบวก และมุมมองด้วยความเชื่อ เขาพยายามที่จะดึงประชาชนให้กลับมาอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ในความคิดในความเชื่อที่ถูกต้อง เขาพูดด้วยพลังด้านบวก เขาพูดกับคนอิสราเอลในบทที่14ข้อที่7ข้อถึงข้อที่9บอกว่า เขากล่าวแก่ชุมนุมชนคนอิสราเอลทั้งปวงว่า ดินแดนที่เราเข้าไปสำรวจนั้นดีเยี่ยมจริงๆ หากองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดปรานพวกเรา พระองค์จะทรงนำเราเข้าไปในดินแดนที่อุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง และจะยกดินแดนนั้นให้แก่เรา ขอเพียงแต่เราอย่ากบฏต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย ไม่ต้องกลัวผู้คนในดินแดนนั้น เพราะเราจะกลืนกินพวกเขา สิ่งที่พิทักษ์รักษาเขาก็สูญสิ้นไปแล้ว แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับเรา อย่ากลัวพวกเขาเลย เขาทั้งสองพูดด้วยมุมมองและทิศทางที่ดี แต่ว่าก็ไม่ทันแล้ว คุมไม่อยู่แล้ว เพราะว่า10คนนั้นได้พูดในแง่ลบ ที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัว ประชาชนท้อแท้ไปแล้ว และหลังจากนั้นผู้คนอิสราเอลกลับจะเอาก้อนหินขว้างคาเล็บและโยชูวาด้วยซ้ำไป ในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นข้อคิดให้กับเราอย่างไร บางครั้งเราอาจจะเคยพูดโดยที่ไม่คิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมาหรือเปล่า บางครั้งเราพูดว่าเธอก็เป็นอย่างนี้แหละไม่เคยเปลี่ยนเลย ลูกก็มีนิสัยแบบนี้ทำแต่แบบนี้ซ้ำๆซักๆอยู่อย่างนี้ นะ และผล ที่ตอบสนองมาล่ะ เสียใจร้องไห้ น้อยใจ ปัญหาตามมามากมาย ต้องตามกันแก้ไขกัน ฉะนั้นเราจะต้องระวัง นะคะ คำพูดนั้นมีพลัง ทำลายหรือพลังสร้างขึ้นใหม่ เราจะไม่พูดเพียงเพื่อจะสะใจ หรือจะไม่พูดเพียงเพราะอยากจะพูด เราจะไม่พูดเพียงเพราะว่าเราไม่อยากเก็บไว้เงียบๆคนเดียวอยากจะพูดให้ใครฟัง อย่าให้เป็นเพียงเช่นนั้นแต่ให้การพูดของเรานั้นอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึก ให้พระวิญญาณของพระเจ้าช่วยให้เราบังคับเราที่จะพูดในสิ่งที่เป็นพระพรสิ่งที่เป็นประโยชน์ และให้เรามีสติปัญญาในการพูด เพราะว่าผลที่ตามมานั้นเกินกว่าที่จะควบคุมได้ และให้เรา ฟังมากกว่าที่จะพูด แล้วก็เป็นพระพรในการพูด ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่19บอกว่า ดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงทราบข้อนี้ จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูด ช้าในการโกรธ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ได้หนุนใจให้เราที่จะ ระวังในเรื่องของการพูดมีสติปัญญาในการพูดเพราะการพูดนั้น มีพลังทำให้เกิดผลดีหรือผลที่จะแย่ก็ได้ ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญา ขอพระวิญญาณของพระองค์เป็นผู้ควบคุมความคิดจิตใจหรือควบคุมลิ้นของเรา ให้ทุกคำพูดที่เปล่งไปนั้นเป็นพระพรมากกว่าจะทำลายให้คำพูดนั้นเสริมสร้างมากกว่าทำให้บั่นทอนจิตใจ เป็นคำพูดที่เป็น สิ่งที่ทำให้คนอื่นเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราอวยพระพรเราตลอดวันนี้เป็นวันแห่งพระพรแห่งการพูดของเรา ขอขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน